สวัสดีค่ะ BB Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะ หัวข้อวันนี้ก็คือใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณในปี 2023 นะคะ ใครที่เขาจะเข้ามาหาคุณในปี 2023 มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 4 ตัวเลือกนะคะ ใบแรกนะจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ ใบแรกคือไพ่ The Fool ใบที่ 2 คือ Strength ใบที่ 3 คือ Hierophant และใบที่ 4 คือ Judgment นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดแล้วไปฟังคำทำนายกันเลย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Fool นะ มา เดี๋ยวขอดูราศีที่อาจจะเป็น ตัวคุณหรือ คนที่จะเข้ามาหาคุณหน่อยว่าเขาอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง ราศีมีน ราศีเมษ ราศีกุม แล้วก็ราศีพฤษภเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข 12 เลข 1 11 แล้วก็เลข 2 นะคะ ไป เดี๋ยวขอดูเลยว่า คนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเขาเป็นใคร คนที่จะเข้ามาหาคุณในปี 2023 เนี่ยเขาเป็นใคร เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องอะไร The Strength Two of Cups เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรัก แน่ๆนะ Three of Swords Hermit Three of Wands แปดไม้โอ้ เรื่องความรักจริงๆด้วย 7 เหรียญ 10 ดาบ The Star 9 ดาบ โอเค น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์กลุ่มนี้ นะ ถามว่า คนที่จะเข้ามาหาคุณในปี 2023 เนี่ยเขาเป็นใคร คิดว่าคนคนนี้น่าจะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของความรักจริงๆ โอเคมาต่อ ถามว่ากลุ่มนี้ใครจะเข้ามาหาคุณในปี 2023 คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องความรักค่ะ ที่เขาเข้ามาเนี่ยปกติเนี่ยไม่แน่ใจว่าตัวคุณน่ะน่าจะมีคนเข้าหาเยอะอยู่แล้วหรือเปล่าเท่าที่เห็นตรงเนี้ย นะ เหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะ ถอยห่างมาจากใครสักคนหนึ่งแล้ว หรือปกติเนี่ยคุณใช้ชีวิตคนเดียวมาตลอด อยู่เป็นโสดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเหมือนจะมีคนเข้ามานะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยแหละ คือโดยปกติคิดว่ากลุ่มนี้น่าจะมีคนเข้าหาคุณอยู่แล้วมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะอยู่แล้วนะแต่เหมือนตัวคุณเองเนี่ยน่าจะรู้สึกแบบ รู้สึกเรื่อยๆหรือเปล่ารู้สึกว่า ยังไม่อยากจะจริงจังอะไรมากคุณยังรู้สึกชิลๆอยู่ยังไม่ค่อยอยากจะมีความรักขนาดนั้นอะเท่าที่เห็นตรงนี้ นะ คนที่เข้ามาในปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะมี เข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะตั้งแต่เดือนมกราเลยเท่าที่เห็นตรงนี้ บางคนอาจจะเจอตั้งแต่ช่วงแบบพฤศจิกาธันวา 2022 แล้วก็ได้นะเท่าที่เห็นตรงนี้แล้วเดี๋ยวต่อไปในปีหน้าเนี่ย น่าจะมีใครอีกหลายๆคนเข้ามา น่าจะมาผ่านโลกออนไลน์เนี่ยแหละเท่าที่เห็นนะ แบบมาแบบไวมากมากันเยอะด้วยเท่าที่เห็นตรงนี้นะ เขาจะเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคนที่เข้ามาน่าจะเป็นคนธาตุไฟ น่าจะมีธาตุไฟด้วย มีราศีสิงห์ด้วยมีธาตุไฟนะแล้วเขาเป็นคนใจร้อนเป็นคนใจเร็ว เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวคือเขาจะเข้ามาแบบชัดเจนแล้วว่าอยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีการกระทำของเขาเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นะณตอนนั้นน่ะคิดว่าคุณน่าจะเหมือนยังไม่ได้ลืมอดีต จริงๆนะ เหมือนคุณยังไม่ได้ลืมอดีตจริงๆคุณก็เลยยังไม่พร้อมนะด้วยความที่เขาพยายามเข้าหาแบบนี้เนี่ยมันทำให้คุณ มันมีความรู้สึกแบบ เกรงใจเขาหรือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ กลัวเขาผิดหวังเพราะตัวเองอะกลัวเขาผิดหวังเพราะเราอะไรเงี้ยเพราะว่าณตอนนั้นคุณอาจจะยังไม่พร้อมอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเท่าที่เห็น เขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ เงียบหายกันไปแล้ว เขาเป็นคนที่ก่อนหน้านี้เงียบหายกันไปแล้ว หรือความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่ มีระยะทางด้วย แล้วก็ มามาหายหายด้วยเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้างปีหน้ากลุ่มนี้นะถ้าเกิดคุณคุยกับคนที่อยู่ทางไกลคนที่เป็นชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ไกลๆกับคุณนะ ปีหน้ามีแนวโน้มที่เขาจะเดินทางมาเจอคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆเขาจะเดินทางมาเจอคุณ นะ เท่าที่เห็นตรงนี้แล้วการเดินทางเนี่ยเหมือนจะเป็นลักษณะของการแบบว่า ส่วนใหญ่น่าจะใช้น่าจะมาทางแบบ เครื่องบินด้วยเท่าที่เห็นตรงเนี้ย เนี่ยแหละ คือเหมือนระหว่างที่เขามา ความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็ยังดูกระอักกระอ่วนอยู่นะดูแบบ ดูไม่รู้จะไปซ้ายหรือไปขวาดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วอยู่ดีๆเขาก็โผล่มาแบบอยู่ดีๆก็โผล่มาเลยมาเจอคุณเลยแบบตัวจริงๆอะนะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ ปีหน้าก็จะประมาณนี้ส่วนใหญ่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เรื่องผลประโยชน์การงานน่าจะไม่ใช่นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ แต่บางคนเนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นอาชีพแบบ อย่างเหมือนเราอย่างเงี้ย เราเป็นหมอดูใช่ไหม ก็จะมีลูกค้าติดต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย บางคนถ้าเกิดเป็นอาชีพที่แบบฟรีแลนซ์รับงานเองอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีแบบคนติดต่องานเข้ามาอะไรเงี้ย เป็นงานที่คุณจะต้องเดินทางออกไปนอกสถานที่ต้องไปพบเจอผู้คนอะไรเงี้ยก็ได้ ใช่ โอเค กลุ่มที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG แม่หมอนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 2 คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะ ไพ่ The Strength นะ ขอดูลัคนาราศีที่อาจจะเป็นของตัวคุณหรือตัวเขาหน่อยว่าอยู่ในราศีอะไรบ้าง เมษ ธาตุดิน ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู ราศีกรกฎเลขที่เกี่ยวข้องมีเลข 1 26 23 แล้วก็เลข 4 นะคะ ไป เดี๋ยวดูเลยว่าปีหน้า 2023 ใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณ ใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณ Hangman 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 Judgment Hangman Judgment 8ถ้วย 8ไม้ Queen ไม้ The Chariot เฮ้ย 7ไม้เท้า Page of Wands Hierophant อัศวินดาบ อัศวินดาบไหนดูอัศวินดาบสิ โอ้ น่าจะ บางคนนะ ถ้าปีหน้าคุณมีการย้ายงาน คุณจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ จากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การเดินทางไกล แต่เท่าที่เห็นตรงนี้บางคนนะคุณน่าจะย้ายงาน ก่อนหน้านี้คุณมีโอกาสทางด้านงานติดต่อเข้ามานะ เป็นงานที่เสนอเข้ามาแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณถนัด <laughs> สิ่งที่คุณถนัด นั่นแหละ ก็คือปีหน้าถ้าเกิดใคร มีการย้ายงาน มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง คนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นสังคมใหม่ๆนะ เป็นคนที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน บางคนย้ายงานไปเจอกับคนใหม่ๆในบริษัทนั้นนะ แล้วก็ดูท่าทางคุณกับเขาเนี่ย คุณกับพวกเขาเหล่านี้เนี่ย จะค่อนข้างเข้ากันได้ดี เข้าขากันได้ดี ทำงานร่วมกันได้ดี มีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นกันทั้งคุณและเขานะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ บางคนเป็นลักษณะที่ คุณเจอกับเขาผ่านการเดินทางไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือน บางคนนะเท่าที่เห็นนะ บางคนคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเดินทาง หรือไม่ชอบแบบพาตัวเองออกไปข้างนอกนะ แล้วมันอาจจะมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอก จำเป็นจะต้องเดินทาง มันอาจจะไม่ได้ไกลมากก็ได้ บางคนอาจจะไกล แต่บางคนอาจจะไม่ไกล นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางคนอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นๆได้ แต่การเดินทางครั้งนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณกับเขาได้เจอกับมิตรภาพใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ มันขึ้นไม่ชัดว่าจะเป็นเรื่องความรักสักขนาดนั้น แต่มันน่าจะเป็นมิตรภาพใหม่ๆนะ แล้วในอนาคตจะสานสัมพันธ์ได้ไหมเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้น่าจะไม่ได้เทไปที่เรื่องความรัก แต่เป็นเรื่องของมิตรภาพใหม่ๆที่จะเข้ามา บางคนย้ายงานแล้วได้เจอเพื่อนใหม่นะ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าด้วย เท่าที่เห็นตรงนี้ มีความกระตือรือร้นเหมือนคุณเลยค่ะ energy เดียวกับคุณเลยนะ แต่เขาอาจจะอายุน้อยกว่าในบางคนนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ ดูท่าทางจะเข้าขากันได้ดีเลยทีเดียว นะ บางคน ปีหน้าคุณอาจจะมี plan เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางทีเนี่ยการเดินทางไปต่างประเทศครั้งนี้คุณอาจจะไปเจอเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ในที่นี้เราไม่การันตีแล้วกันว่าเป็นฝรั่งหรือเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คิดว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ เดินทางไปต่างประเทศแล้วไปเจอคนไทยในต่างประเทศอะไรเงี้ย ไปไปมากลายเป็นว่าได้เพื่อนใหม่มาจากต่างประเทศทั้งที่เป็นคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะ นะ มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้หมดเลยว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนไทยด้วยกัน แต่ มีการเดินทางไปต่างประเทศเหมือนกัน หรือเขาอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละ กลุ่มที่2ก็จะประมาณนี้นะคะ มัน keyword มันแค่นี้จริงๆนะ กลุ่มที่2 โอเค ถ้าเกิดชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG แม่หมอนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่3 คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ The Hierophant เดี๋ยวขอดูราศีที่อาจจะเป็นของตัวคุณหรือของตัวเขาก่อนว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้าง เมถุน กรกฎ มังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องมีเลข 3 4 10 แล้วก็ 25 นะ โอเค เดี๋ยวขอดูเลยว่าในปีหน้านะ 2023 ใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณ 2023 ใครที่เขาจะเข้ามาหาคุณคะ ชาวกลุ่มที่ 3 Seven of Swords Queen of Cups Six of Wands King of Swords เดี๋ยวนะ แปดดาบ Devil Two of Swords Death Temperance King of Pentacles ไหนดู King of Pentacles สิ <coughs> Devil โอเค กลุ่มที่ 3 ถามว่าใครที่เขาจะเข้ามาหาคุณในปี 2023 นะ อันนี้กรณีแรกเนี่ย เท่าที่เห็นคิดว่าน่าจะ เป็นเจ้านายเหรอ บางคนเนี่ย บางที่อะนะ มันอาจจะเหมือนมีช่วงหนึ่งที่มีผู้บริหารคนใหม่เข้ามานะ เท่าที่เห็นตรงนี้บางคนเป็นผู้บริหารใหม่ที่เข้ามานะ เป็นคนที่แบบ มีอำนาจนะ มีอำนาจในการสั่งการนะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาลงทุนในที่ทำงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นลักษณะที่แบบว่าเขาอาจจะเป็นหุ้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาหรือเป็นคนที่เข้ามาเทคโอเวอร์กิจการนี้ก็ได้นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ เหมือนเขาจะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในปีหน้านะ เขาน่าจะเป็นคนที่ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เอาแต่ใจนิดนึง เท่าที่เห็นตรงนี้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เขาต้องการ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เขาสั่ง นะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งคือ เหมือนจะเป็นคนที่เขา ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นคนที่แบบเคยมีปัญหากับคุณ นะเขาอาจจะเป็นคนบล็อกคุณไปเอง นะหรือที่ผ่านมาเนี่ยมันบล็อกกันไปบล็อกกันมาอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวปลดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกันแน่นะคนคนนี้ น่าจะเป็นคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนะ ปีหน้าเขาจะเข้ามาใหม่นะเท่าที่เห็นตรงนี้ <coughs> เหมือนเข้ามาพูดคุยกับคุณเรื่องอะไรสักอย่างนะบางคนเนี่ย เราไม่แน่ใจว่า เขากลับมารอบนี้มันมีเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องอะไรหรือเปล่านะบางคนกลับมาด้วยเรื่องของเซ็กส์ บางคนกลับมาด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะบางคนอาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่เลิกกันไปแล้วแต่ยังมี พันธะเรื่องแบบธุรกิจเอกสารบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย นะคือการกลับมาของเขาเนี่ยเหมือน คือเราไม่ค่อยแน่ใจว่ากลับมาแล้ว จะทำตัวดีขึ้นไหมนะเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยเขาก็ยังเป็นแบบเดิมนะเท่าที่เห็นตรงนี้นะเขาเป็นคนชอบเอาชนะนะแล้วก็เรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่ยอมรับผิดด้วยเท่าที่เห็นตรงนี้ คือสำหรับบางคนเนี่ยมันเป็นได้สองแบบคือเขากลับมาในขณะที่เขาอะมีพันธะกับใครอยู่แล้วหรืออีกแบบนึงคือเขากลับมา แบบ เหมือนจะพยายามยื้อๆดึงคุณเอาไว้บางคนอะเขาอาจจะยังไม่ได้มีพันธะอะไรกับใครแต่แบบว่า เหมือนกลับมายื้อๆคุณไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ยังยื้อเอาไว้อยู่หรือกลับมาพูดเรื่องผลประโยชน์ด้วยในบางคนนะเท่าที่เห็นตรงนี้กลุ่มที่3เนี่ย <coughs> คิดว่าน่าจะเป็นบุคคล คนหนึ่งเนี่ยแหละ <coughs> ที่เขาค่อนข้างแบบ มีบุคลิกที่ค่อนข้างนิ่งอะไรเงี้ยคือตอนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยพยายามทำอะไรเท่าไหร่นะแล้วการกลับมาเนี่ยเหมือนอยู่ดีๆนึกจะกลับมาก็กลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะแบบ <coughs> ไปรู้หรือเปล่าว่าคุณมีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบพยายามกลับมายื้อคุณไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยแหละกลุ่มที่3คิดว่าก็น่าจะประมาณนี้นะคะโอเคถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมก็ไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG แม่หมอนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะชาวกลุ่มที่4คนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ The Judgment นะโอเคเดี๋ยวขอดูราศีที่อาจจะเป็นของตัวคุณหรือตัวเขาหน่อยว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างชาวกลุ่มที่4ชาวกลุ่มที่4ราศีสิงห์ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมังกรนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเลข 5 25 8 แล้วก็เลข 10 นะ โอเค เดี๋ยวเข้าหัวข้อกันเลยว่า ปีหน้าเนี่ย 2023 เนี่ย จะมีใครเข้ามาหาคุณในปี 2023 ชาวกลุ่มที่ 4 ใครเอ่ยที่เขาจะเข้ามาหาคุณ King of Pentacles โอ้ The World The Lovers ห้าไม้ The Strength เหรอ Four of Cups เก้าดาบ เก้าไม้ อัศวินดาบ สองถ้วย ไหนดูสองถ้วยสิ ดูเหมือนปีหน้าจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะ ชาวกลุ่มที่ 4 เขาจะเดินทางมาหาคุณจริงๆด้วยคนเนี้ย บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะเหมือนคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือคุยกับคนทางไกลนะ คุยกันมาตั้งนานไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะ กลุ่มนี้นะ ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะที่เขาว่ามีการเดินทางมาหาคุณ มีการมาเจอหน้ากันจริงๆนะ มีช่วงเวลาด้วยกันนะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางคนคุยกับชาวต่างชาติเนาะ แล้วเขาเนี่ย คนนี้ที่คุณที่จะเข้ามาเนี่ย น่าจะมีบุคลิกลักษณะที่แบบว่า บางคนเป็นลักษณะที่เหมือนถามคำตอบคำอะนึกออกไหมบางคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องคอยแบบเริ่มบทสนทนาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเวลาบางคนอะเวลาคุณโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่อ่ะเวลาคุณเงียบไปก็คือไม่ตามเลยอะไรเงี้ย บางคนอะนะเขาดูแบบ เขาไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ผู้หญิงอะนั่นแหละ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร คนคนนี้อาจจะไม่ได้อาจจะยังไม่ได้เข้ามานะ ในบางคน แต่ปีหน้าเขาจะเข้ามา เข้ามาผ่านอะไร เข้ามาผ่านการเดินทางนะ เข้ามาผ่านการเดินทางในที่นี้เนี่ย คือมันไม่ใช่ลักษณะที่แบบว่าไปต่างประเทศหรืออะไรหรอก แค่เดินทางแบบ แค่คุณเดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไปอ่ะ คุณไม่เคยไปมาก่อนเลย มันเป็นที่ที่ใหม่สำหรับคุณอ่ะ แค่นี้คุณก็ได้เจอเขาแล้วอ่ะ คือเหมือนเจอกันโดยบังเอิญนะ หรือมันมีเหตุอะไรสักอย่างทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันสักทีอ่ะ นะ แล้วเจอกันเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่เขาอ่ะเหมือนจะมีใจให้คุณเลย เหมือนคุณกับเขาอ่ะมองกันแล้วกันแล้วแบบว่ารู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ย แต่ มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเหมือนต่างคนต่างยังแบบไม่ได้แสดงออกชัดเจนว่ารู้สึกยังไงต่อกันนะ คือมีโอกาสได้เจอกันปีหน้า มีโอกาสจะได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งนะ บางคนอะ ถ้ายังไม่มีใครเข้ามา เจอกันแต่เหมือนยังกักกักเอาไว้อยู่กักกักท่าทีอะไรเงี้ย เหมือนต่างคนต่างไม่ค่อยแสดงออก คุณก็ เหมือนไม่ค่อยกล้าแสดงออก ทำตัวแบบ ปกติทั่วไปอะไรเงี้ย ตัวเขาก็อาจจะแบบว่านิ่งๆเฉยๆ คุณก็อาจจะดูเขาไม่ออก นะ เนี่ยแหละ แล้วคุณกับเขาเนี่ยน่า จะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าอะไร ได้พูดคุยกัน นะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งอย่างที่บอกไปคือ ถ้าเกิดคุณมีคู่กรณีอยู่แล้วที่เป็นคนอยู่ไกลๆกับตัวเองเนี่ย น่าจะมีเหตุมีปัจจัยอะไรบางอย่างให้คุณกับเขาว่าได้มาเจอกันนะ ได้มามีช่วงเวลากันอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ ต้องบอกก่อนว่า ถ้ามันตรงอะนะ คุณก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาอะ เหมือนมาเจอก็จริง แต่บางทีคุณรู้สึกว่า มันจะมีบางครั้งอะที่เขาตีตัวออกห่าง ถึ <coughs> งแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันก็ตาม นะ คือคนคนนี้เขาเป็นอย่างเงี้ยแหละ เท่าที่เห็นนะคุณ ถ้ามันตรงกับคุณ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนแบบนี้ นะ คือต่อให้อยู่ใกล้กันอะ แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าวันนี้เขาไม่มาหา วันนี้เขาหายไปเลย อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้อยู่ใกล้กันก็ตามอะนะ เนี่ยแหละ คือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า นะ ก็เลยแบบ คุณก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบ บางทีเขาดูไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ กลุ่มที่ 4 ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ไปอ่านได้ที่เพจที่ IG แม่หมอนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย